สวัสดีครับผม อันนี้เราจะมาติดตั้ง GPS นะครับ ที่เอาไว้ติดตามในรถนะครับ แบบเรียลไทม์นะครับ สามารถดูผ่านโทรศัพท์ได้นะครับ โทรเข้าได้นะครับ GPS ตัวนี้รุ่น fashion นะครับ เราจะติดตั้งโดยที่ว่าเราจะครั้งเดียวนะครับ เราจะไม่ถอดออกมาชาร์จนะครับ เราจะใช้ให้ตัวรถชาร์จไปในตัวไปเลยนะครับ คือวิธีการก็คือนะครับ เราจะไปซื้อหัวนี้มาครับ หัวนี้มานะครับ คล้ายๆหัวที่จุดบุหรี่อยู่ในรถนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ ซื้อมาเราจะเอาซ่อนไว้ข้างในเลยนะครับ โดยที่ว่าจะให้ มันชาร์จอัตโนมัติของมันนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือหัวตัวนี้ครับ ที่เอาไว้ใช้กับ สายที่เขาแถมมานะครับ นะครับ ปกติเราจะต้องชาร์จกับอะแดปเตอร์ที่เอาไว้ใช้กับโทรศัพท์นะครับ แต่ตัวนี้เราใช้กับตัวนี้ครับ นี่หัวเป็นนี้ครับ เราก็จะเอาเข้าตัวนี้เลยครับ เข้านี่ตลอดเลย ครับ ครับปั๊บนะครับ แล้วก็ หัวนี้ก็จะมาเข้านี่ นะครับนี่ ก็คืออย่างนี้ นะครับ แล้วเราก็จะ พันสกอตเทปเก็บไว้นะครับ ซ่อนไว้ข้างในเลย แล้วไอ้ตัวนี้นะครับ มันจะ ชาร์จเฉพาะเวลาที่เราเปิดสวิตช์กุญแจ นี่ ไฟจะเข้าเฉพาะ เดี๋ยว นี่ ไฟก็จะโชว์เฉพาะเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ถ้าเราไม่ได้ขับไปไหน มันก็จะไม่ทำการชาร์จนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันชาร์จเกินนะครับ นี่ครับ วิธีการติดตั้งง่ายๆ แล้วก็จะเอา GPS นี้ติดไว้ข้างในรถ นะครับ ข้างหลังจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ติดไว้อย่างนี้เลยครับ นะครับ แล้วระบบมันก็จะชาร์จไปในตัวตลอด เราไม่ต้องถอด เราชาร์จ ไว้อย่างนี้ตลอดเลยครับผม นี่ และนี่นะครับ เราทำการเก็บสายเรียบร้อยพันสกอตเทปไว้นะครับ เผื่อมันหลุดนะครับผม นะครับ แล้วไอ้ไฟ on ที่เราต่อนะให้ดีนี่ต้องผ่านฟิวส์ตัวหนึ่งครับ กันไว้ก่อนเผื่อมันช็อตมันอะไรนะครับผม นะครับ ต่อไปเรียบร้อยเราก็จะทำการเก็บเอาไว้ข้างในครับ เก็บเรียบร้อยซ่อนไว้ข้างในนะครับ ส่วนพวกนี้เราก็ใช้สายรัดไล่เก็บเอานะครับผม มันดูดีอยู่ข้างในครับผมนี่ โอเคนะครับผม ถ้าสงสัยอะไรถามมาได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ